หลังจากที่เราขายผลไม้เสร็จแล้ววันนี้ จากที่เราไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์เสร็จแล้ววันนี้ก็ พ่อควานพาเดือนเพ็ญ
ที่นี่ตัวไหนลำดวน
กลับไปที่พักไหนนี่ไงลำดวน
อาบน้ำจำไม่ได้เลย
อ่า ที่อยู่กับพ่อนี้เดือนเพ็ญ
อ๋อ
อาบน้ำจำไม่ได้เลยครับ
อาบน้ำจะไม่ได้ดำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดือนเพ็ญก็ เข้าไปที่พักนะคะ ส่วนลำดวนก็อยู่ทางนี้ค่ะ วันนี้พี่ควานเอนะคะช่วยอาบน้ำให้กับลำดวนด้วยนะคะ ซับมาแม่ อันนี้พี่ควานเอก็ช่วยอาบน้ำให้กับลำดวนนะคะ นี่ลำดวนก็ได้กินต้นกล้วยเนาะวันนี้ อ้ำอ้ำหนูอ้ำไหม หนูอ้ำไหม นี่ลำดวนก็ได้กินต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวควานลี่ก็จะเอา หญ้ากับสับปะรดไปเสริมให้นะคะ มาแล้วมาเล่นกับลำดวนไหม อันนี้มีน้องมาเล่นกับลำดวนด้วยนะคะ
นี่ลำดวนอ่ะ ลำดวน อ่ะ อืมฉลาดด้วยอ่ะ กินแต่เรา
ยายดวนกำลังหิว <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ลำดวนนะ
เอฟซี
เอฟ ซี ลำดวนนะคะคนนี้นะคะ น้องชื่ออะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ออเดย์ครับ ออเดย์ชอบยายดวนนะคะ
จับไหม
ชอบมาดูตลอด
จับไหมอ่ะจับอ่ะแม่จับพี่ลี่จับได้ไหมจ๊ะ
จับได้จ้ะจับเลย
อ่ะ
กลัวใช่ไหม ไม่เป็นไรมีควานอยู่อยู่
พี่ลี่ไลฟ์สดค่ะอันนี้ตอนไหนอ่ะหนูเดี๋ยวหนูช่วย
ที่หาหัวตอนนั้นทำต้นหัวอยู่หามันหลายกว่าจะก็กล้วยไว้เถอะ ยายังมาให้อยู่ มันติดตาถึง
อาหารมื้อเย็นของลำดวนนะคะ วันนี้มีทั้งต้นกล้วย ต้นสับปะรดนิดหน่อยแล้วก็หญ้านะคะ อันนี้ก็คือมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวก็จะมีมื้อดึกอีกรอบหนึ่งนะคะ